โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนแสดงความมุ่งมั่นในการร่วมมือกับไทยและประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการสกัดอาชญากรรมข้ามพรมแดนหลังจากกลุ่มชาวจีนได้รับความช่วยเหลือและเดินทางกลับประเทศต้นทาง
坚决打击网组电诈犯罪，是落实以人民为中心发展思想的切实体现。
โดยเที่ยวบินสุดท้ายที่มารับคนจีนกลับประเทศต้นทางวันแรกออกจากสนามบินแม่สอดไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและนายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะของจีนร่วมสังเกตการปฏิบัติการในวันแรกด้วย
โดยหลักเราคือเราไม่ให้เข้ามาตั้งค่ายนะครับ เพราะเราไม่มี ศักยภาพพอจะมารับผู้อพยพ แล้วก็มีค่ายอพยพ เพราะที่มีอยู่เวลานี้ก็ยังมีปัญหานะครับ ถ้าเขาจะส่งให้เรา ก็ต่อเมื่อต้องมีกระบวนการที่พร้อมรับไป เช่นขณะนี้ถ้าไม่ใช่จีน ถ้ามีเท่าไหร่แจ้งเรามานะครับ เราก็จะติดต่อให้ตัวแทนสถานทูตมารับ โดยมีเงื่อนไขว่ารับออกไปนะครับ ที่ยากหน่อยอาจจะเป็นแอฟริกา เมื่อวานผมพูดเรื่องเคนยาไม่ใช่ จริงๆเขามีเอธิโอเปียนะครับที่เขาอยู่ที่นี่ แต่แอฟริกาเนี่ยเขาไม่ได้มีสถานทูตกับเราทั้งหมด เพราะนั้นเขาจะผ่านกองกลางตรงนั้นของเขาก็ให้เขาว่าไปตามกระบวน แต่ของจีนเนี่ยมีเยอะอยู่นะครับที่เรายินยอมให้ผ่านทางเราเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเส้นทางจากเมียวดีไปย่างกุ้งมันอันตราย แล้วมันยาวนะครับ ก็เลยจะขออนุญาตเราซึ่งเราก็เห็นว่าเราก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกตรงนี้ได้ แล้วก็จะสามารถจะช่วยเหลือเขาได้ เพราะอันนี้เนี่ยเป็นภัยคุกคามของโลกนะครับ และมันมีผู้คนที่ถูกกระทำถูกเข้ามาอยู่เป็นเหยื่อด้วยส่วนหนึ่ง ไม่จำนวนไม่น้อยของแต่ละประเทศ เพราะนั้นเราจะแก้ปัญหานี้ด้วยการช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
สำหรับวันแรกมีชาวจีนรวม 198 คนถูกส่งมาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินแม่สอดนะครับรถบัสที่จะมาจอดที่จุดตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะที่เป็นลานจอดเครื่องบิน จากภาพก็จะเห็นว่าพวกเขาลงจากรถเดินเรียงแถวไปขึ้นเครื่องบินที่จอดรออยู่โดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด สายการบิน China Southern Airlines ถูกใช้ลำเลียงคนจีนที่ถูกส่งตัวมาจากเมืองเมียวดีกลับสู่ประเทศต้นทางผ่านทางไทยซึ่งในวันนี้มาลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดรวมทั้งหมด 4 เที่ยวบิน การส่งกลับเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าครับคนจีนถูกทยอยลำเลียงข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ซึ่งมีรายงานว่าก่อนส่งตัวกลับมาคนจีนกลุ่มนี้ได้เข้าสู่กระบวนการคัดกรองที่เมืองเมียวดีตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเรียบร้อยแล้วแต่เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าเมื่อข้ามมาถึงฝั่งไทยทั้งหมดต้องลงจากรถและถูกเจ้าหน้าที่นำตัวเข้าไปเก็บอัตลักษณ์บุคคลหรือที่เรียกว่า Biometrics โดยจะมีทหารหนึ่งนายคอยจับคู่กับคนจีนหนึ่งคนพาเดินเข้าไปในอาคารไปบันทึกข้อมูล Biometrics รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเปิดเผยว่าคนจีนจากเมียนมาทั้งหมด 198 คนจะถูกขึ้นแบล็คลิสต์ถาวร เว้นแต่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าไม่ได้กระทำความผิด ก็อาจพิจารณาไม่ติดแบล็คลิสต์ จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นยังไม่พบว่าคนจีนที่ข้ามวันนี้มีหมายจับติดตัว พร้อมกับขอรายชื่อจากจีนมาตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ส่วนกลุ่มคนจีนที่ไม่มีหนังสือเดินทางก็จะมีข้อมูลจากตำรวจจีนและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ ระบุชื่อและเอกสารยืนยันไว้ทั้งหมด พร้อมกับย้ำว่าตม.สามารถตรวจสอบข้อมูลไบโอเมตริกส์ได้ ตลอด 3 วันนี้จะมีคนจีนรวม 1,041 คนถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทาง โดยนำตัวข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 เข้ามาที่ฝั่งไทย เพื่อไปขึ้นเครื่องบินที่รัฐบาลจีนจัดเตรียมไว้ โดยพรุ่งนี้มี 6 เที่ยวบิน และวันที่ 22 กุมภาพันธ์อีก 6 เที่ยวบินเช่นเดียวกันครับ